สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะพาคุณมาหาโซฮงมุน ให้ได้เยอะๆต่อวันนะครับโซฮงมุนทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นของที่เราเอาไว้ใช้นะครับเพื่อเอามาอัพเคล็ดวิชาฮงมุนเหล่านี้นะซึ่งถ้าเกิดเราอัพเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัด ก็มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีฟ้านะครับ ของพวกนี้พื้นฐานเราจะสามารถแลกได้จากตัวนี้นะครับ ตัวนี้โดยที่เราเอาเหรียญมังกรไปแลก แต่ว่าเขาจะจำกัดนะครับ เขาจะจำกัดว่าโอเคสัปดาห์นี้หนึ่งรอบสัปดาห์เนี่ยคุณจะซื้อได้แค่555 ซึ่งบางทีถ้าเราหาเหรียญมังกรได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็น่าเสียดายถ้าเกิดเราไม่สามารถซื้อได้ถ้างั้นเราก็ต้องหาทางอื่นที่จะได้โซโฮมุนมาใช้ ก็มีอีกทางหนึ่งก็คือเราไปที่พื้นที่ฝึกฝนนะครับ พื้นที่ฝึกฝนเนี่ยยิ่งเลเวลสูงนะครับยิ่งระดับสูง ก็จะมีโอกาสได้โซโฮมุนที่ดีขึ้นนะ อันนี้ผมพิสูจน์แล้วคือป่าโล่งเงาเนี่ยได้น้อย แต่มีอันนี้ได้เยอะสุดนะแล้วทำยังไงจะได้เยอะขึ้น ก็พึ่งพา buff ตัวนี้นะครับ ตอนเรารีพลังกายใหม่ๆ เราจะมี buff อยู่ที่ 120 แล้วหลังจากนั้น 120 ถึง 100 หมด มันก็จะเป็น 100 ถึง 70 ช่วง 100 ช่วง 120 ถึง 100 เนี่ย เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะมีการ drop item นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราการ drop item อยู่ที่ 50% แต่ถ้าเป็น 100 ถึง 70 มันจะอยู่ที่ 25% แต่ยังไงก็ยังดีอยู่ดีนะครับ ดังนั้นวิธีการฟาร์มที่ให้พลังกายลดน้อยที่สุดก็คือทำให้เราได้ EP น้อยที่สุด เพราะพลังกายเนี่ยยิ่งได้ EP มากพลังกายก็จะลดเยอะนะครับ ดังนั้นเราต้องอย่างแรก เราจะไม่กดคูณ 2 นะ อย่างที่ 2 ผู้พิทักษ์นะครับ ผมจะใช้ตัวที่มันได้ EP น้อยๆ ก็อย่างตัวเนี้ยนะครับ นี่อย่างตัวนี้ก็จะเป็น EP 30% เราไม่ใช้ ตัวนี้ EP รองก็เป็น 37% ก็ไม่ใช้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราใช้ตัวนี้ ยิ่งได้ EP น้อยเท่าไหร่ เราจะยิ่งหัวใจลดช้า เราก็อยู่ได้นานขึ้นครับ เราใช้ตัวนี้เลย อย่างที่ 3เราก็เข้าไปในนี้ได้เลย อย่างที่ 3 คือ buff จากที่นี่ buff จากที่นี่เนี่ย เน้นเอา buff กล่อง กับ buff เงิน buff สิทธิ์พี่ ไม่เอานะครับ buff สิทธิ์พี่มันดีมากก็จริงแต่ว่ามันได้ EXP เยอะนะครับดังนั้นไม่เอา เราจะเอา buff item กับ buff เงิน นี่ buff item ถ้าได้ item 2อันก็จะดีมาก นี่อย่างเงี้ยนี่ perfect นะครับเอา item 2อันจากนั้นเราไป ดู monster ที่กระจอกสุด นะครับ monster กระจอกสุดเราจะฆ่ามันได้เร็ว แล้วมันให้ EXP ไม่เยอะ ไป channel ที่น่าจะมีคนไม่เยอะ เสร็จแล้วก็ลุยเลยครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าระหว่างฟาร์มอยู่ภายใน1ชั่วโมงเนี่ย พลังกายของเรานะครับมันลดลงจน ต่ำกว่า70ก็ให้เปิดใช้งาน โถงนะครับนี่ตัวนี้ กระถางแห่งปราณแห่งความสงบ แล้วก็นั่งแป๊บเดียวนะครับจาก70ให้กลายเป็น100แล้วก็ฟาร์มใหม่ ตอนนี้บนตัวผมเนี่ย ก่อนเข้ามาเนี่ยผมไม่มีโซเลยนะไม่มีโซฮงมุนนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้ว1เดี๋ยวมาดูว่าครบ1ชั่วโมงนะสภาพจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่ง มาดูว่าได้อะไรบ้างนะ เนี่ยครับได้ นี่โซฮงมูลระดับสูง1เม็ดแล้วก็โซสีน้ำเงินระดับสูงสุด2เม็ดนะครับ แล้วก็ได้ เม็ดเล็กๆนะครับเหลือง13แดง15น้ำเงินอีก10ก็เป็นจำนวนที่ผมว่าโอเคนะสำหรับการฟาร์มชั่วโมงหนึ่งนะครับ เป็นชั่วโมงหนึ่งที่เราหาของอย่างเดียว ส่วน EXP นั้นก็ ไปฟาร์มในจุดที่ monster สูสีกับเราหรือว่า map ฝ่ายก็ได้นะครับเพราะว่า ยังไงก็ตามถ้าคุณฟาร์มจนหัวใจมันแดง มันก็ได้ EXP เท่าๆกันนะครับ โอเคถ้างั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ